ขายแล้วตัวเท่านี้แล้วมั้ง ถูกกว่า ไม้หลบวิ่งไหวหรอ
ไม่ ใส่เสื้อดอกด้วย เฮ้ยใส่เสื้อดอกไปไหนมานะ ใส่เสื้อดอกไปไหนมานะ ฮะ
แล้วค่อยไม่ใช่ตายเราตายห้าหก
ฮะแล้วใครใส่อะ
ฝาก ลงทางฟัง วิ่งเข้าไปลองทางเสื้อลายดอกไป เล่นหนังสือเวียมประกาศอะไรมาเลยอะ อ้นบอกใครบอก บอกหมดทุกคนว่า ลายบุ้งวันนี้มี หกเจ็ดคนนะมั้งนะ เลยไปซื้อมาเราหกห้าสิบ
อะไรอะไร
เด็ก
ไม่ตัวเล็กจริงอะ
ตัวเลขมาหลักตัวตัว เบอร์เอลอ่ะ มันจะเลขอะไรนะ
ซื้อไม่พอตัวงานลอยลอยลอยยี่สิบเก้าอ่ะ
เสือร้านไหนเราอยู่เก้า
ห่าง
ห้างเหรอ
ไม่โค
ไอ้นี่ เปิดท้ายรอยแปด
อะไร แม่โคอ่ะตัวแบบแม่ตายอ่ะ เก้าสิบสองไอ้เอง
โอ้ยไม่โผล่
เลยซื้อไม่พอตัวลอยยี่สิบเก้าเลยที่แฟนนั่น ไม่นะทายมันนะมา ติดปะทายติดปะ นะ เห็นตัวนกมาเลยโอ้นน เนี่ยโดดจิกจิกจิก